กินง่ายอยู่ง่ายแบบอีสาน วันนี้จะมาเสนอเมนูแกงปลาช่อนใส่หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดอง วัตถุดิบ พริกแห้งพริกสด หอมแดง กระชาย ตะไคร้ กระเทียม โขลกให้ละเอียด เสร็จแล้วมาตั้งน้ำให้ร้อน แล้วใส่วัตถุดิบที่เราโขลกแล้วลงไป รอให้น้ำเดือดสักพัก พอน้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่ปลาช่อนที่เราเตรียมไว้ลงไป รอให้น้ำเดือดสักพัก ให้ปลาช่อนเริ่มใกล้จะสุก เราก็ใส่หน่อไม้ดองลงไป หน่อไม้ดองจะใช้หน่อไม้ดองแบบไม่ต้องหั่น เป็นชิ้นใหญ่ๆ เพราะผมชอบกินชิ้นใหญ่ๆ คนให้เข้ากัน รอให้สุก อาหารอีสานเป็นอาหารแบบบ้านๆ ทำง่าย เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ รอให้เดือดสักพัก เราไม่ต้องคนมาก เพราะถ้าคนบ่อย ปลาจะเละ เราใช้เป็นกับเอาด้านล่างขึ้นข้างบน รอให้เดือดสักพัก เราก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ผงปรุงรส น้ำปลา ที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำปลาร้า ใส่พริกสดและสิ่งของต่างๆลงไป รอให้สุก เติมน้ำปลาร้า แล้วชิม ว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้าง หน้าตาสีสันก็พอกินได้นะครับ เติมผงปรุงรสลงไปนิดนึง จากนั้นก็รอให้เดือดใส่น้ำปลา คนสลับนะครับ เพราะว่าการทำแกงอ่อมหรือแกงต่างๆ เราจะใส่น้ำน้อย รอให้เดือดให้สุกแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ใส่ใบแมงลักแล้วก็ต้นหอม เป็นอันเสร็จสิ้น การทำแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาช่อน หรือแกงหน่อไม้ดองใส่ปลาช่อนนะครับ หน้าตาอร่อย น่าอร่อยมากๆครับ